ฮูล่ารีวิววันนี้เรารีวิวเครื่องกรองน้ำ Clarte แบบ 5 ขั้นตอนนะ เป็นเครื่องกรองน้ำแบบที่สามารถกรองน้ำดื่มได้อย่างสนิทใจก็คือให้น้ำออกมาเนี่ย จืดแบบ จืดเลยอะนะก็เป็นเครื่องกรองน้ำที่มีคุณภาพอีกตัวหนึ่งนะครับ ขั้นตอนการกรองนี่มันก็จะประกอบไปด้วยไส้กรอง 5 แบบนะ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรองพวกคาร์บอน พวกเรซิน แล้วก็ไส้กรอง PP นะก็คือจะเอาไว้สำหรับกรองพวก คาร์บอนนี่ก็คือเอาไว้กรองกลิ่นนะแล้วก็ กรองพวกแบคทีเรียบางชนิด แล้วก็พวกสารแขวนลอยต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นน้ำที่ออกมาจากเครื่องกรองแบบนี้จะสะอาด ได้มาตรฐานสามารถดื่มได้อย่างสนิทใจไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นโรคนิ่วหรือว่าโรคอะไรที่มากับน้ำ นะส่วน อุปกรณ์ที่มากับเครื่องเนี่ยก็จะมีไส้กรองมาตรฐานนะครับ5ชิ้นนะก็คือด้านบน2ชิ้นจะเป็น เซรามิกกับเรซิน เซรามิกกับคาร์บอนนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นคาร์บอนเป็น PP แล้วก็เป็นเรซินนะครับแล้วก็เขาจะแถมไส้กรอง PP มาด้วย3อันนะครับก็ เวลาจะประกอบเวลาจะอะไรดูคู่มือนะครับคู่มือเขาก็จะมีบอกว่าคุณจะต้องทำอะไรยังไงนะครับให้เอาไส้กรอง PP กับ คาร์บอนเนี่ยไปแช่น้ำประมาณ5นาทีส่วนเรซินเนี่ยต้องเอาไปล้างเกลือ นะครับ อุปกรณ์อื่นที่ให้มาก็จะมีหัวก๊อกมีหมุดยึดแล้วก็มีตัวนี้สำคัญอย่าทำหายอย่าทำหัก เป็นประแจสำหรับขันไอตัวนี้ให้มันแน่นนะครับแล้วก็ข้อใช้งานอีกข้อหนึ่งของ เครื่องกรองน้ำตัวนี้ก็คือ ห้ามใช้กับน้ำที่มีแรงดันมากกว่า 3.5 บาร์ นะครับก็คือถ้าปั๊มน้ำแรงๆเนี้ยถ้าบ้านคุณปั๊มน้ำแรงๆให้ใส่ วาล์วควบคุมแรงดันน้ำนะครับให้แรงดันน้ำมันน้อยลงนิดนึงเพราะไม่งั้นเนี่ยมัน จะแตกไอตรงกล่องพวกนี้มันจะแตกได้ นะครับก็นี่คือข้อควรระวังนะครับก็คือการติดตั้งก็จะมี2แบบก็คือการวางพื้นวางแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเจาะผนังแขวนก็ได้เพราะข้างหลังเขาจะมีที่เจาะอยู่ นะครับอ่ะก็นี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องกรองน้ำตัวนี้เดี๋ยวเราไป ประกอบไปเตรียมพื้นที่กันแล้วเดี๋ยวประกอบแล้วลองใช้งานดู ก็ติดตั้งกันเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการติดตั้งก็ง่ายๆนะจริงๆตอนแรกจะ แขวนผนัง แต่บังเอิญว่าเจาะรูใกล้ไปหน่อยก็เลยไม่ได้แขวนอ่ะก็ เนี่ย ประมาณนี้ นะครับอ่ะแค่นี้เราก็มีน้ำสะอาดกินแล้วนะสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ